ก็มากับพวกเราน้องเดียก็น่าจะรู้ว่าถ้าพี่จุ๋ม ไม่เสียสละตรงจุดนี้มาช่วยอาจารย์สอนพวกเราก็จะไม่ได้เรียนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนของพี่จุ๋มด้วยเช่นกันนะคะกับอาจารย์โยฮันขอบคุณมากๆค่ะ
อืม อืม อืมอืมแล้วก็วันเกิดด้วยค่ะ
วันเกิดใครบ้างคะไม่มีใครส่ง
มันเกิดแต่
list มาเลยค่ะ
อ๋อมีของอาจารย์โยฮันวันที่18น้องเดียวันที่16คุณปุ๊วันที่2แล้วก็น้องณภัทร หรือลูกชายของคุณวีวันที่10ค่ะ4คนค่ะเดือนตุลาคม
สี่คนเดือนตุลาคมในนี้มี2คนนะคะมีอาจารย์โยฮันกับ
ค่ะ ค่ะ
น้องเดีย
ค่ะ
กันพี่ฮันนี่เริ่มก่อนเลยละกันค่ะ
ค่ะให้ขออวยพรแต่ละคนเลยนะคะ น้องดีกับอาจารย์คะก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะคะในการชีวิตการงาน ครอบครัวส่วนตัวนะคะขอให้การรับใช้ของอาจารย์นั้นเป็นที่พอพระทัยอย่างยิ่งมากๆขึ้นไปให้กับพระองค์นะคะแล้วก็ให้แฮปปี้ร็อกเป็นคริสตจักรซึ่ง มุ่งไปสู่ เหนือทั่วโลกเลยตั้งแต่ขั้วโลกเหนือถึงขั้วโลกใต้เลยนะคะตะวันตกตะวันออกทั่วโลกเลยค่ะเพราะว่าทางมีเดียเนี่ยช่วยได้มากแล้วก็น้องเดียนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรมากๆนะคะในการที่จะเติบโตขึ้นนะคะพวกเราอธิษฐานเผื่อนะคะ ตอนนี้มีไข้ก็ขอให้ไข้ลดลงทานยาพักผ่อนให้เยอะนะคะแล้วก็หวังว่าเราจะได้มาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันในวันพุธนะคะแล้วก็สถิตอยู่ด้วยกับทุกๆคนนะคะ เลยในวันนี้นะคะในซูมนะคะ ขอบคุณค่ะเชิญท่านต่อไปค่ะ
ค่ะพี่เพนนีค่ะ
ก็ ขอบคุณอาจารย์โยฮันนะคะกับพี่จุ๋มที่ เสียสละ นะคะในการรับใช้ทั้งเวลาทั้ง ทุกอย่างนะคะ ตอนนี้ก็พูดไปก็เก็บของไปนะคะกำลังจะออกเดินทางนะคะ เพราะว่า เห็นบอกว่า จากบ้านไปบ้านพี่จุ๋มครึ่งชั่วโมงจากนี่ไปนั่นอีก คือชั่วโมงครึ่งกับ2 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ จะได้เจอในวันนี้มันเป็นอะไรที่เหมือนกับนัดรู้สึกในความรู้สึกแบบปุบปับ <laughs> เพราะว่าหลายๆนัดที่ผ่านมานัดล่วงหน้าเป็นเดือนก็ cancel ไปนะคะตอนนี้ได้เจอแล้วค่ะเดี๋ยวฉลองให้นะคะ ทั้งอาจารย์โยฮันแล้วก็พี่จุ๋มค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับชีวิตของทั้งสองท่านแล้วก็รวมทั้ง คุณฮันนี่ด้วยนะคะที่เสียสละเวลามากเลยเป็นอะไรที่เหมือนกับ เป็นประชาสัมพันธ์เป็นข่าวอะไรที่แบบรวดเร็ว จับติดรวดเร็วได้มากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับน้องหมูแดงด้วยที่เป็นลูกแกะที่ดีที่น่ารักที่รักการสอนรักการเรียนรักการเติบโตของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะให้เติบโต สู่น้ำพระทัยสูงสุดของพระเจ้านะคะให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในชีวิตของ น้องหมูแดงรวมทั้งน้องเชอรี่ด้วยค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เอเมน
ก็วันเกิดอาจารย์ก็ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ เดี๋ยววันจริงจะ
ขอบคุณครับ
Happy Birthday ไม่ทัน <laughs> เพราะเวลาเราไม่ตรงกัน
อืม
ก็ขอให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรง อันนี้สำคัญมาก เพื่อตัวพวกเราเองจะได้เรียน <laughs> จะได้ฟังเทศน์กันได้อย่างต่อเนื่อง ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรปกป้องคุ้มครองอาจารย์เป็นพิเศษ รวมทั้งครอบครัวของอาจารย์นะคะ พี่บีกับลูกสาวนะคะ ก็ อาจารย์คิดหวังสิ่งใด อาจารย์รู้ใช่ไหมคะ อธิษฐานขอได้ <laughs> ให้อาจารย์ขอเอานะคะ
ครับ
หนูไม่รู้ว่าอาจารย์อยากได้อะไร ส่วนน้องเดียก็ Happy Birthday ล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ก็ขอให้น้องเดีย กับน้องเชอริน สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ มาเรียนกับพวกเราบ่อยๆ เข้ามาบ่อยๆนะคะ ยังไม่สะดวกที่จะคุยไม่เป็นไรมาฟังพวกเรานะคะ แล้วก็พวกเราคิดถึงน้องเดีย แล้วก็พวกเราก็อยากให้น้องเดียเติบโตไปพร้อมกับพวกเราเช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่จุ๋มคะ จะสะดวกอวยพรวันเกิดไหมคะ
ค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ชีวิตสำเร็จตามน้ำพระทัยพระองค์ค่ะ พี่ขอแค่นี้นะคะ
โอเคค่ะ
ครูม้วยเขียนเข้ามานะคะน้องหมูแดง
ครูม้วยเขียนว่า God bless every day นะคะ ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกวัน โอเค น้องเดียตอบว่าอาเมนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอเคค่ะ ก็มีใครจะให้อาจารย์อธิษฐานอะไรเป็น
เอาไม่มีร้องเพลงเหรอครับ
ไม่มีร้องเพลง
อ๋อมีค่ะมีค่ะมี
อ๋อมีค่ะ
ค่ะลืมไป
อ๋อลืมอุ้ยตายมีทวง
โทษทีนะ มีแป๊บนึงเดี๋ยวนะคะแป๊บ
มันต้องมีร้องเพลงด้วยสิมันถึงจะรู้สึกพิเศษหน่อย
<laughs>
มีค่ะมีมาเลยแล้วต้องร้องเสียงดังๆค่ะ เอ เอาละค่ะ โอเคค่ะ ได้ยินไหมคะ
ครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you.
ขอความรักของพระเจ้าทรงเต็มล้นในชีวิต ให้ทุกคนมีความสุขยิ่งเพียบพร้อมด้วยความสมบูรณ์ เป็นที่รักของพวกเรา เป็นที่รักของพระเจ้า ให้ชีวิตการรับใช้ เป็นพระพรตลอดไป ขอพระพร ขอพระเจ้าทรงอวยพร ให้ทุกคนสุขยินดี และเปรมปรีมีพลัง ด้วยความรักของพระองค์ ขอพระหัตถ์ทรงอุ้มโอบโปรดให้น้องโปรดให้ทุกคนมีชีวิต ที่จะไม่ขาดสิ่งใด ทรงอวยพรตาเสมอไป เอเมนค่ะ
เอเมนค่
หลุด
ขอบคุณครับ
ะ โอเค อ่า